สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์กันในเรื่องของการคำนวณต้นทุน ในการเลี้ยงจิ้งหรีดแต่ละรอบนะคะว่า1กิโลเนี่ยมันใช้ต้นทุนในการเลี้ยงอยู่ที่เท่าไหร่ จะทำให้เรารู้ว่า ราคาที่เราขายอะค่ะมันได้กำไรมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันขาดทุน นะมันเป็นแนวทางในการวางแผนการตลาดอย่างดี ฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าต้นทุนเราอะโลนึงอะเราใช้กี่บาทในการเลี้ยงเขาให้เติบโต นะคิดง่ายๆนะโดยการที่เราค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ ต่อบ่อต่อรอบนั้นๆนะเพื่อจะง่ายนะคะ มาลงให้หมดเลยว่าเราจ่ายค่าอะไรไปบ้าง หลักๆเลยก็จะมีค่าหัวอาหาร เขตนิดอ้างอิงจากตัวเลขของอันนี้ละกันนะเขตนิดซื้ออยู่ที่490 บาท มันใช้ทั้งหมด2กระสอบค่ะ2กระสอบ รวมเป็นเงิน980 บาท ที่2ที่ใช้ สมมติพันไข่ อันนี้จะเปลี่ยนพันซื้อพันไข่มา250นะอันนี้ใช้5ขัน คูณขันละ50 บาท ค่าไข่เนี่ย250สั่งเขามามีค่าจัดส่ง100 บาทอันนี้ค่าส่ง เป็นเงิน350 บาทนี่คือต้นทุนในเรื่องพันไข่ ลำดับที่3ให้น้ำโดยขุยมะพร้าว ต้องซื้อ กระสอบใหญ่เลยเนื่องจากจะใช้รองไข่ทำพันธุ์รุ่นถัดไปด้วยเขาขายกระสอบละ150 บาท ลำดับที่4ฟักทองใช้ล้างท้องตอนจับ ฟักทองล้างท้อง140 บาทนะ10 กิโลถุงใหญ่ๆค่ะนี่ใช้2กระสอบ ราคาฟักทองไม่แน่นอนนะขึ้นอยู่กับถูกแพงขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะคะตัวนี้อ้างอิงจากตัวเลขที่ซื้ออยู่ประจำนะใช้280 บาท2กระสอบต่อบ่อ นะ ค่าใช้จ่ายสุทธิ ที่อันนี้จ่ายไป ต่อบ่อต่อรอบนั้นเอาทั้งหมดเลยค่ะมารวมกัน ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะ980บวกค่าพันไข่350บวกค่าขุยมะพร้าว150ฟักทองล้างท้องอีก280ค่าใช้จ่ายสุทธิ 1,760 บาท ต่อบ่อ ต่อรอบนี่คือค่าใช้จ่าย ของน้านิด ที่จ่ายไปต่อการรอบต่อการเลี้ยงของรอบนั้นๆทีนี้สมมติ อันนี้จับจิ้งหรีดได้ จับจิ้งหรีด ได้20 กิโล นะเป็นตัวเลขโดยประมาณการนะเพื่อนแต่ว่าส่วนใหญ่การเลี้ยงของแมลงนี้สามารถจับวางได้เลยอันนี้จะเอา20โลเอา25โล30โลหรือกระทั่ง40โล45โล ทำได้นะ แต่ว่าสำหรับน้องใหม่อาจจะยังกำหนดไม่ได้ว่าเราอยากจะได้เท่านี้โลแล้วมันทำได้เท่านี้นะคะค่อยๆเรียนรู้ไป ให้ถือว่า20โลนี้เป็นตัวเลขโดยมาตรฐานที่การเลี้ยงแต่ละรอบมันจะไม่ขาดทุน นะเนื่องจากถ้าเกิดว่า5โล10โลเนี่ย เราก็ใส่บ่อขนาดเนี้ยใส่จำนวน5ขันขนาดเนี้ยค่าใช้จ่ายขนาดเนี้ยกินอาหารไป2ลูกเนี่ยถือว่าขาดทุนค่ะเพื่อนๆนะอัตราแลกเนื้อนี่ต่ำมาก ขายต้องขายแพงๆอ่ะถึงจะได้กำไร นะทีนี้ ตัวนี้เป็นตัวเลขสมมุติเนาะเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้คำนวณต้นทุนของตัวเองแต่ละรอบนั้นได้ถูก นะคะทีนี้เราอยากรู้ว่า มันจะได้ ต้นทุนต่อโลอ่ะ ต้องกี่บาทนะเราก็นำค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในที่นี้ก็คือ 1,760 บาทตั้ง หารด้วยจำนวนโลที่เราจับได้ หารด้วย20กดเครื่องคิดเลขที เท่ากับ88 บาท นะฮะนี่คือต้นทุน ค่า เลี้ยงจิ้งหรีด เอาต้นทุนเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆต้นทุนเลี้ยงจิ้งหรีด ต่อโล อยู่ที่88 บาท นะคะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องขายจิ้งหรีดให้ได้มากกว่า88 บาท ถึงจะได้กำไรถึงจะไม่ขาดทุน ทีนี้การตั้งราคาจิ้งหรีดมันไม่ได้ตั้งรอบนี้ขายเท่านี้รอบหน้าขายเท่านั้น มันจะเหมือนว่าตั้งราคาแรกเปิดราคาเท่าไหร่มันจะกลายเป็นราคาที่มาตรฐานเลยฉะนั้นเราต้องคำนวณให้ดีๆ ก่อนที่จะเปิดราคานะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ในพื้นที่ยังไม่มีใครเลี้ยงมันสามารถกำหนดราคาเองได้นะคะซึ่งราคาของจิ้งหรีดมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงอันนี้กรณีเราขายเองเราขายปลีกเอง เราสามารถตั้งได้เลยหรือถ้าเกิดว่ามีคนเลี้ยงอยู่แล้วเราก็สำรวจราคาก่อนว่าเขาขายเท่าไหร่แล้วมาดูต้นทุนเราเองนะถ้ามันไปได้ก็ขายเท่าเขา ถ้าขายสูงกว่าเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าขายต่ำ ทำไมเราต้องขายต่ำถูกไหมเพื่อนเขาขายไปละ เรามาขายต่ำเพื่อที่จะขายได้แต่เราไม่ได้มองว่ามันจะทำให้ตัวเองขาดทุนหรือขาดกำไรน้อยไปนะเขาขายเท่าไหร่ขายเท่านั้น ถ้าจะขายเกินเพื่อนก็ให้เพิ่มคุณภาพถ้าจะขายต่ำกว่าเพื่อนดูว่าแมลงรอบนั้นมันเป็นยังไง นะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะในการคำนวณต้นทุนต่อโลต่อบ่อมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรขายแบบไหนควรขายไข่ นะในเมื่อราคา ในปัจจุบันมันมีราคากลางอยู่แล้ว เราก็จะเห็นนะเราท่านๆเพื่อนๆเราที่โพสต์ขายกันอยู่นะคะทีเนี้ยถ้าคำนวณต้นทุนของตัวเองออก แล้วก็รอบๆนั้นเลี้ยงแมงได้ตามเป้าที่วางไว้ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่า เลี้ยงแมลงแล้วตาย จำนวนเยอะเลยเก็บได้ไม่กี่โลตัวเนี้ยเสี่ยงขาดทุนแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลายๆรุ่นต่อกันนี่แย่เลยค่ะ นะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ